กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมเหมือนเดิมอีกแล้ว IMPERIALX ห่างหายไปนานเลยสำหรับเกมนี้นะครับผมเนื่องจากไม่มีเวลานะผมคลิปอื่นที่ลงใน YouTube ก็ เป็นคลิปที่แบบว่าตั้งลงล่วงหน้าไว้นะเพราะว่าพอดีแบบ มีหยุดหยุดภาคเรียนนะครับปิดปิดเทอมสามอาทิตย์นะผมก็เลยลง ยูริกับ เอเปกไว้แต่ว่าไม่มีใครดูเลยนะเหมือนเดิมนะตามช่องเราก็ไม่ค่อยมีใครดูอยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่เป็นไรผมก็ ทำเป็นงานอดิเรกแต่ก็อยากให้เป็นงานหลักเหมือนกันแต่ว่าน่าจะยากแหละเราไม่เหมือนคนอื่นเขานะ <coughs> แต่ว่าผมก็ สู้อยู่ ไป เดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันต่อนะผมเดี๋ยวแบบที่ผมบอกว่าจะลองตัดต่อเอาฉากใน การ์ตูนมาใส่ให้ผมก็จะลองดูนะแต่ไม่รู้มันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะว่าพยายามไม่ให้เกิน สิบวิหรือสิบห้าวินะแต่ไม่น่าเกินมั้งฉากแต่ละฉากแต่ว่า เหมือนเวลาเราเอามาใช่ไหมล่ะเสื้อมันก็จะไม่ตรงอะไรเงี้ยทุกคนเก็ตใช่ไหม หรือแบบตัวที่ยิงเป็นท่านู้นท่านี้อะไรอาจจะไม่ได้เอามาใส่ ทุกท่าแต่แบบลองลองเอาเข้ามาดูก่อนซึ่งผมก็ต้องไปตาม กดดูการ์ตูนการ์ตูนเลยนะแบบอันนี้ก็ดูง่ายหน่อยนะแต่ว่าพวกของ ทีมของเทนมะก็ต้องแบบไปหาหลายๆตัวนะเดี๋ยวผมจะลองเอามาใส่ดู ก็เหมือนแค่ตัดฉากจากอนิเมะมาใส่เฉยๆแหละไม่มีอะไรนะ ประมาณนั้นประมาณนั้นมันก็ไม่ฉากไม่โอ้พูดผิดไม่ฉากเลยไม่ต่างจากที่แบบว่าในเกมมันเล่นให้ดูหรอก แต่เดี๋ยวลองดูใส่ใส่ไม่เยอะใส่แค่นิดๆหน่อยๆบางตัวบางท่าพอแค่นั้น <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นผมกลัวติดลิขสิทธิ์นะแล้วก็ ช่องผมก็เหมือนเดิมลงเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม จะได้มีกำลังใจทำต่อถึงแม้ว่าปกติจะไม่มีใครดูมากก็เถอะถ้าเราพูดเยอะเกินนะ มีเสียงรบกวนเสียงเก้าอี้เสียงพัดลมหรือเสียงแมววิ่งก็ขออภัยด้วยนะครับผม
さあ、試合前の準備だ。
ผมยังไม่ได้ลองปุ่มลองเลยนะผมเพิ่ง อัปเดตการ์ดจออัปเดต Windows เสร็จปุ๊บ ผมก็มาเล่นเลย สิ่งที่จำไม่ได้มีอย่างเดียวก็คือไอ้เปิดโหมดโหดนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้นะ
試合開始だ。
ปะทะทีมลิตเติ้ลกิกัน ทีมของ ปู่เอ็นโดเอ้ยตาเอ็นโด คุณตาไดสุเกะ เรามาดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรครับผมสำหรับเกมนี้ ผมจะตัดแค่บางตัวนะผมบอกไว้แล้วนะเพราะว่าเผื่อบางทีมันมันมีเป็นหลายร้อยตอนนะบางทีกว่าจะหาเจอนะ <coughs> ชื่อตัวละครก็จำไม่ได้ผมอยากเล่นภาคใหม่ Victory Road แต่ ไม่รู้แหล่งนะแบบบางช่องที่เขาทำเป็นแบบเป็นเมนปัจจุบันอยู่แล้วเขาก็ เล่นไปแล้วนะเล่นประจำผมก็อยากเล่นมาก แต่ส่วนตัว ผมเป็นคนเล่นกีฬาบาสนะไม่ได้เล่นบอลนะ ถ้าเป็นกีฬาผมนะโอ้ก็ยังคงกระตุกเหมือนเดิมนะผมลืมความกระตุกไปนะว่ามันเคยกระตุก
手強いな。
ก็ขออภัยด้วยครับผมแก้สุดแล้วแหละคอมผมไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ด้วย อันนี้แย่งบอลใช่ไหม แย่งเลยอุ้ยไม่ทันเหรอ อันนี้นะก็เป็นท่าของโซเวโอกะ ดากอนแคส ไม่รู้ใช่ไอ้ไวเวิร์นขย้ำมังกรขย้ำอะไรหรือเปล่าท่าอะไรกันรู้ไม่รู้ อันนี้ก็วิกตอรี่พันอยู่ในตอนหลังๆนู่น ฮะ อ๋อคนละตัว เนี่ย อัคคีสลันตันเนี่ย สลันตันนะสลาตัน อย่างเงี้ยผมก็เลยแบบ ไม่รู้จะเอามาใส่อะไรยังไง เนี่ยวิกตอรี่พันอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้อยู่ เราวิ่งแบบปกติเลย เขาถอยลงไปนู่นหมดเลยฮะ เขาดักกันแล้วดูจากมินิแบบนะฮะ เนี่ยโกโก้มา
โอดินซอส ไม่
เนี่ยโลโกโก้อาจจะ
เราต้องชนะให้ได้ หัดแห่งจิต
เรียบร้อย แรงมากนะวิดีโอ ตั้งแต่ผมเคย ดูคนอื่นเล่นแล้วอยากเล่นจนโหลดมาเล่นเองนี่คือแบบว่า แทบทุกคนก็จะมีวิดีโออยู่ที่ผมเห็นนะแต่อาจจะเป็นที่ผมเห็นคนเดียวก็ได้คนอื่นเขาอาจจะไม่มีนะ ผมคงดูอยู่ไม่กี่ช่องแล้วมันก็เลยมีวิดีโอให้เห็นอยู่ อ่าลองลองอ้าวติดเกาะเอ้ยติดอาวุธร่างอวตารพอดี เนี่ยเทพดาบอะไรสำหรับติดอาวุธอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วแบบท่าเนี่ยผมก็จำไม่ได้มันอยู่ตอนไหนนะ
เราต้องชนะให้ได้ หัดแห่งจิต
ใส่อะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะตอนมันก็จะเป็นแบบซ้ำๆหน่อยปะล่ะ ถ้าพูดถึงนะ สองศูนย์ครับผม <coughs> เปิดยังไงวะผมกดทุกปุ่มเลยเมื่อกี้ มัวๆแบบลำๆแต่แต่ ไม่มีท่าภาษาไทยอ๋อมี Devolution ฮะ ล้มไปแล้วยังขวางได้อีกเนี่ย หัวแตกเลยมุ่งเลย มันต้องเป็นสีแดงเข้าใจปะแต่จริงเนี่ยดูเลยเป็นของสีของเอ็นโดเฉย สามศูนย์ครับผม
みんなで取ったい。
โถมยิงได้เลยแล้วกันนะเรา กองหน้ายิงแล้วนี่หว่าเหลือปีกข้างแล้วล่ะ เอ็ดการ์ เป็นท่าพุ่งเหรอเนี่ย โอ้ อ้าว โอ้โห ท่าระเบิดไหม นะ ก๊อปปี้ของตัวหัวฟูๆของภาคเอ็นโดตอนแรกกันนะ เพราะว่าคนนั้นเขาจะมีท่า เอ้า อะไร เอ้ยทำไมเรากดกันไม่ได้อะผมกดไปแล้วนะกดแย่งมันปุ่มไม่ติดหรอวะจอยไม่ได้ใช้นานจัด กดไว้ก่อน ทำไมถึงกดไม่ติดวะ โอ้ยิงไกลๆห้าสองก็พอแล้ว มันจะเบาตรงเอ็ดก้าผมไม่รู้ในการ์ตูนกับในเกมมันเหมือนกันตอนยิ่งไกลยิ่งแรงอะไรอย่างงี้ ไกลหน่อยแล้วกันนะ ยิงเลย จะขัดอีกปะเนี่ย
เอ็กซ์คาลิเบอร์ ออกมาแล้วครับลูกเตะไม้ตาย เราต้องชนะให้ได้ หัดแห่งจิต
เฮ้ย โอ้ยเราชนะว่ะ ของเรามันห้าเวลสามมั้ง ปึ๊บ อุ้ย ผมไม่เคยกดแย่งท่านี้ได้เลยนะ เอ้ย อ๋อ ผมจะกดตัว A ส่งไปกดตัว B ใช่ ผมเล่นในจอยนะ เหมือนเดิม เดี๋ยวโทรนีอีกแล้วโทรเดเอ้ยโทรโดอีกแล้ว ยิงไกลลองห้าหนึ่งไหม โอ้กระตุกกระตุก เบอร์นิ่งแชท ก๊อปท่าของ เซนโกคุเหรอ ใช่ไหม จำชื่อได้แค่ภาคโกนะ ก็ไม่เชิงว่าจำได้ ก็จำไม่ค่อยได้ ถ้าเอาจริงนะ อุ้ย อันนี้ไม่ได้เป็นท่าสเต็ปลมโชย โดนอีกทีหนึ่งโลโกโก้
โอดินซอด ไม่ เราต้องชนะให้ได้ หัดแห่งจิต
เรียบร้อย สี่ศูนย์ครับผม
最後まで気を抜くな。リトルギガントのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。行くよ。
อืม
ドラゴンクラッシュ。強烈な必殺シュート。
เดี๋ยวสามมาเลย ซี พี จะหมด
ของไรมง ก็คือฉัน เทพพิทักษ์
ใช้เป็นท่ากดแฮนด์ แต่ว่า ก็นั่นแหละเป็นร่างอวตาร ท่าเดียวกันกับซูรุงิถ้าผมจำไม่ผิดติดอาวุธ ปั๊มพลังสามสี่ห้า ห้าพอดีปั๊มได้แค่ห้านะสูงสุด หรือเปล่าถ้าใครปั๊มเป็นหกได้ นี่ หัตเทวะ X อ๋อมันกลายเป็นท่าเวลสองของไอ้นี่เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค แต่มันใช้หัตเทวะธรรมดาสีแดงได้ไม่ใช่เหรอวะ อ๋อผมไปกดขอเวลานอกไว้แต่ตอนจริงเวลาก็จะหมดแล้วล่ะ ครึ่งแรกนะ
リトルギガントのキックオフで試合再開です。
พิชิกิซัดอีกสักประตูหนึ่ง อืม เราจะเอาตัวไหนยิงเนี่ย ผมเคยเปิดโหมดโหดวิ่งชนโกกระเด็น ไถ่เข้าโกแต่ตอนนั้นไม่ได้อัดคลิป ตอนนั้นเล่นเฉยๆ มันมีของโดบไหมถ้าจำไม่ผิด <laughs> อ๋อเดี๋ยวสุดท้ายอ่านไม่ออกนะ โอเค ไม่มีไหม โอเค อุ้ยเต็มหลอดเลย โอเคเท่านี้ก็โกงบอทพอแล้ว <laughs> มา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  ห้าศูนย์แล้ว คลิปนี้คงใส่ไม่กี่ตัวนะ ที่ผมดูนะ ใส่เอ็ดก้า นี่แหละ แล้วก็โลโก้ ตัวยิงของผมมันก็เป็นตัวเดิมๆนะ เพราะเราเป็นตัวภาคโกมา แบบนั้นถ้าแบบใส่ติดอาวุธจริงๆผมก็ไม่รู้จะใส่มาทำไมนะ ไปติดอาวุธนี่ก็ต้องเป็นภาคบิ๊กซีแม็กเลยมั้งเนี่ย กดแฮนธรรมดา ฮัตเทวะ หกศูนย์ ที พี เท่าไหร่ สิบหก
これが俺たちの力だ。リトルギガントのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。今が攻め時だ。
ส่วนอย่างนี้ ที พี หมดกับเขาด้วย โอ้โห โดน โอ้ มีกระตุก มีกระตุก เนี่ย เฟรมแรมเป็นของคุริมัตสึป่าวะ ไม่ใช่สิ อีกคน เอ้า เรากด เรามันจะไปยืนมองหน้า เราไม่ได้กดแย่งเมื่อกี้โอเค วีว่ากำแพงเมืองจีน ไปไหนอะไปไหน จำชื่อไม่ได้ วัวคง เอ็ดก้าไปเลย
なんか飽きてきちゃった。
ยิงตรงนี้แหละ มา
เอ็กคาลิเบอร์ ออกมาแล้วครับลูกเตะไม้ตาย
ซ้ำซ้ำซ้ำต้องซ้ำซ้ำได้ต้องซ้ำผมว่าเบา มักวินความเร็วลงของแท้
เราต้องชนะให้ได้ หัดแห่งจิต
โดน อือหือ ขนาดซ้ำหน้าประตูเนี่ย โอเคผมผมขอเวลานอก
侮れない相手ね。
โอ้โห จะยิงอยู่แล้วมันเปิดโหมดโหดสู้ผม อุ้ย ผมปล่อยตัวบีแล้วเมื่อกี้ อื้อหือ แค้น ชน อ๋อ เร็วเกินอีก อ่าฮะ เสียบ โอ้โห เสร็จเลยเวลสามอย่างนี้ อัดหน้าประตูโดนแน่เลยชินสุเกะ โอ้อาคีคงสวรรค์ มา
ของไรมง ก็คือฉัน เทพพิทักษ์
เอานี้ดีกว่า เอ้าว่าจะเอาท่าหนึ่งยิงเมื่อกี้ เดดดรอป ยิงไปก่อน
เฮ้ย หักเทวะเอ็น
อือหือ
キーパーナイスセーブだ。止めろ。行くぞ行くよ。ドラゴンクラッシュ。なんというシュートだ。ダブルグレネード。
วิท่าอะไรวะ ผมเคยเห็นในการ์ตูนผมจำไม่ได้แฮะ ลองลองท่าสองลองลองเชิงหน่อย <laughs> กันได้มันไกลผมก็เลยคิดว่าน่าจะกันได้แหละ อะไรคำอะไรคุณตา อุ้ยโดนเสียบกลางอากาศ ฟาวฟาวจานอย่างเงี้ย มันต้องเป็นหน้าเปลี่ยนไอ้นี่ใช่ไหม ตัวสำรอง โอเค เออ มันโหลดไม่มานะ เอ้ย เติมอะไรล่ะ เปลี่ยนมาทำไมครับผมเปลี่ยนมายิงประตูนะ
おっと、ここで選手交代です。このまま突き放すのか。
ไม่มีซูรุงิอยู่มันก็เลยไม่มีท่าประสานนี่หว่า โอ้ ได้แค่ฟอร์เตซิโม ยี่ จบเลย
เฮ้ย หักเทวะเอ็น
อื้อหือ
キーパーナイスセーブだ。止めろ。行くぞ行くぞ。一方的な試合になってきました。行くよ行くぞ行くぞ。さあ後半終了目前。こ
มาเอามั่งเถอะ หน้าประตูเลย ติดอาวุธ เนี่ยตอนจริงมันต้องเป็นท่าอีกท่าหนึ่งป่าวะ ถ้าเป็นท่าอวตารเฉยเป็นอีกท่าแต่พอติดอาวุธแล้วมัน
เราต้องชนะให้ได้ หัดแห่งจิต
ทะลุ ละโกงนะนี่เป็น รุ่นใหม่ปะทะรุ่นเก่าเจอร่างอวตารมันยิงแรงกว่า
リトルギガントのキックオフで試合再開です。
แย่งคืน ชนะแต่จะไม่ได้ยิง
マジンペガサス。
โอ้ท่าแย่งเหรอ เราจะหาเจอไหมนี่ <laughs> อาจจะไม่ได้ใส่นะไหนใส่ได้ก็ใส่ถ้าอย่างที่บอกนะ ยิงตรงนี้แหละ
เอ็กซ์คาลิเบอร์ ออกมาแล้วครับลูกเตะไม้ตาย
น่าจะเข้านะ ถ้าใช้ท่านี้กันนะ โดน แปดศูนย์ ออ ที พี เหลือน้อยแต่ที่แรกผมเห็นมันเหลือหกสิบไม่ใช่วะ ลืม
リトルギガントのキックオフで試合再開です。
อือหือ ตัวไหนรับได้วะเนี่ย ซ้ำเลย
トルネード
พอซ้ำมาแรงเหมือนเบานะตามจริง อวตาร
ของไรมง ก็คือฉัน เทพพิทักษ์
โดน ให้เด็กใหม่ผมยิงมั่งเฮ้ย เอาไปเล่นคนเดียวเลย โอ้โห อ๋อท่านี้ที่ใช้ กาดชิโดเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้โห ได้แค่ท่านี้ด้วย ถ้ามีอวตารกันอยู่นะอันนี้กันไม่อยู่แล้วผมว่าแต่ยิงไกลอาจจะกันอยู่ โอ้โห ไข่แตกตอนกำลังจะจบเกมไอ้เหี้ย แปดหนึ่ง นั่นไง ไข่แตก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปฮะแปดต่อหนึ่งของลิตเติ้ลกิกันนะ อันไหนใส่ได้ผมจะใส่เอาไว้เจอกันคลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ผมด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ